ไฟหน้า rs14 ตัว Japan นะครับ นี่จะเป็นแสงตอนกลางคืนนะครับ นี่ไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ อันนี้เป็นแสงตอนกลางคืนที่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟแค่ ตัวไฟต่ำธรรมดาอย่างเดียว อันนี้เปิดไฟสูงนะครับ ไฟสูงจะแยกหลอดแบบนี้นะครับ ไฟสูงจะเป็นไฟสีเหลืองธรรมดานะครับ โอเค อันนี้คือมุมมองจากในรถนะครับ ฟิล์มบานหน้าหกสิบนะครับ ไฟไม่แยงตานะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่ใช้ Jazz gk ตัว V Plus ตัว S นะครับ ดูจากเส้นข้างๆได้เลยนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ